กลับเข้ามาอัปเดตกันต่อนะครับในรายการ M Focus ในช่วงที่สองครับช่วงนี้เราเริ่มต้นกันที่เรื่องราวของหนุ่มเจเจกฤษณภูมิครับเรียกว่าชั่วโมงนี้ปีนี้เป็นปีทองของหนุ่มคนนี้จริงๆครับไม่ว่าจะเป็นพรีเซนเตอร์ตัวไหนหนุ่มคนนี้เขากวาดเรียบเลยเลยครับรวมไปถึงผลงานละครที่มีอย่างต่อเนื่องนะครับก็มีข่าวลือมาว่าดังแล้วขนาดนี้เนี่ยจะมีโอกาสอัพค่าตัวหรือเปล่างานนี้ก็คงต้องไปถามเจ้าตัวกันเลยแหละครับเริ่มต้นที่เรื่องราวของหนุ่มเจเจกฤษณภูมิล่าสุดก็ออกมาเผยว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ได้รับพรีเซนเตอร์หลายตัวส่วนตัวมองว่าคนรู้จักตนเองมากขึ้นจากไดอารี่ตุสซี่และขอขอบคุณผู้ใหญ่ที่ให้โอกาสเรื่องงานก็ให้ทาง พี อาร์ ของบริษัทนาดาวช่วยดูแลบอกอยู่ที่คิวทวางก็พร้อมรับส่วนค่าตัวที่หลายคนมองว่าจะอัพค่าตัวหรือเปล่านั้นอันนี้ก็คงต้องไปถามเจ้าตัวแล้วแหละครับ
อ่ะเจเจค่ะเห็นว่าปีนี้แบบเป็นปีทองแบบมีอีเวนต์ได้มีพรีเซนเตอร์หลายตัวมาก
ครับ ครับครับผมก็มันมันเป็นช่วงที่แบบว่าเรามีผลงานแบบต่อเนื่องอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีเข้ามาเรื่อย
อืม
ตอนนี้ประมาณกี่ตัวคะปีนี้เฉพาะปีนี้
ๆอ่าประมาณห้ามั้งครับเออ
โอ้
เหมือนหลายๆคนก็มองว่าแบบช่วงก่อนๆเราไม่ค่อยมีผลงานอะไรสักเท่าไหร่แต่แบบทำไมมันถึงมีพรีเซนเตอร์มีอะไรอย่างงี้มาต่อ
ผมว่ามันผมว่ามันมันเป็นที่โอกาสด้วยมั้งครับผมแล้วก็ผมไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าตอนที่เขาติดต่อเข้ามามันเหมือนกับว่าเป็นช่วงที่แบบว่าเขาอัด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 เข้ามาแล้วก็แบบเอาเลยเอาเลยอะไรเงี้ยมันมันถือว่าเป็นดวงของผมแล้วก็เป็นโอกาสที่แบบว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ผมได้รับจากผู้ใหญ่ด้วยอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
อันนี้ถือว่าเป็นช่วงที่พีคสุดตั้งแต่เข้าวงการเลยไหมที่มีพรีเซนเตอร์ติดต่อมาขนาดนี้
อ่า อ่าใช่ใช่ครับตั้งแต่คือตั้งแต่ Diary Tussy มาเรารู้สึกว่าเราเราเป็นที่รู้จักมากขึ้นแล้วเราก็พยายามทำหน้าที่ในการแสดงของเราแบบให้ให้มัน ให้มันเป็นที่ยอมรับของคนที่แบบดูดูผลงานเราอะไรเงี้ยซึ่งผมว่ามันเป็นผลดีหรือว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นผลที่ตามมาจากความตั้งใจของผมแล้วก็เป็นโอกาสที่ดีสำหรับสำหรับที่ผู้ใหญ่ให้มา
เคยมี
ค่าตัวนี้คือมัน up ขึ้นตามความโด่งดัง
อันนี้ไม่แน่ใจเลยครับอันนี้ก็อยู่ที่ทีม เอ อาร์ นาดาว
ตัวเลขในบัญชีเวลาเรารับแต่ละทีมันเพิ่มขึ้นไหม
อ่าก็ก็แล้วแต่แล้วแต่ scope งานแล้วก็ในเดือนนั้นว่างานมันมีเยอะมากเยอะมากน้อยแค่ไหนครับ
เรียกว่าปีนี้เป็นปีทองของหนุ่มคนนี้จริงๆครับต้องยอมรับว่าหนุ่มคนนี้มาแรงแซงทางโค้งจริงๆแหละครับคุณผู้ชมมาต่อกันที่สามพี่น้องแห่งบ้านฉัตรบริรักษ์นำทีมโดยหนุ่มบอยปกรณ์และหน่องและหนุ่มพัดยกทีมกันไปเที่ยวเกาหลีใต้สนุกสนานเฮฮารวมไปถึงได้พาคุณแม่ไปเที่ยวประจำปีแต่ก็ไม่พลาดที่จะพาน้องสาวสุดที่รักอย่างน้องวันใหม่ที่ตอนนี้โตเป็นสาวขึ้นเรื่อยๆแถมยังมี character จัดจ้านไม่รู้ว่าเรียนจากที่ไหนมานะครับเพราะดูเหมือนว่าน้องวันใหม่จะเป็นตัวขโมยซีนในทุกๆมุม inner ความเป็นนางแบบฉายแววขึ้นมาเรื่อยๆไม่สามารถยืนถ่ายรูปเฉยๆได้อีกต่อไปมือไม้ขาแข้งต้องขยับทำมุมองศาให้ได้ look โมเดลงานนี้บรรดาพี่ชายต้องยอมใจและปล่อยนางไป นางจะเลือกมาทางนี้ก็ต้องสนับสนุนหน่อยแหละครับ เอาเป็นว่าอนาคตของน้องวันใหม่คงหนีไม่พ้นวงการบันเทิงแน่นอนแหละครับ ปิดท้ายช่วงนี้ด้วยเรื่องราวของคอนเสิร์ตที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคอนเสิร์ตที่มีชื่อว่า Stage Fighter Round ทู ภายใต้คอนเซปต์ On Air ก็แพ้ไปอยาก fight ก็เข้ามา โดยมีหนุ่มออฟปองศักดิ์กับป๊อปปองกูล ซึ่งเป็นการเรียกน้ำจิ้มให้กับผู้ชมทางบ้านและแฟนคลับได้ติดตาม และถามสดๆในการไลฟ์ครั้งนี้ ซึ่งเป็นการฟาดฟันฝีมือบนเวที โดยมีเสียงร้องและฝีปากเป็นอาวุธ ซึ่งการกลับมาครั้งนี้รับรองว่าดุเด็ดกัดกันมันเจ็บแสบกว่าการแสดงรอบครั้งที่แล้วอย่างแน่นอนครับ และเป็นการกลับมาของศึกแห่งศักดิ์ศรีใน Stage Fighter Round ทู เอาเป็นว่านอกจากนักร้องสองคนคุณภาพแล้วยังมีศิลปินมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเบนชลาทิศนิวจิ๋วปานโบมาร่วมโชว์ในคอนเสิร์ตครั้งนี้อีกด้วยนะครับ วันที่ สิบสามถึงสิบสี่ พฤษภาคมนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดกับคอนเสิร์ต Stage Fighter Round ทู ที่ Royal Paragon Hall นะครับคุณผู้ชม และนี่คือข่าวสารทั้งหมดในวงการบันเทิงไทยนะครับ ที่วันนี้เรานำมาโฟกัสกันครับ คุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามรายการของเราได้ใหม่ครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาดีๆ แบบนี้ผ่านทางช่อง M Channel ช่องภาพยนตร์และความบันเทิงตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้ว ผมและทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วล่ะครับ สวัสดีครับ